안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับทางจี้แล้วก็ตัวละครเลยนะครับผมแต่ละอย่างก็จะมีสิ่งใหม่อีกหนึ่งสิ่งนะครับผมซึ่งตัวละครเป็นสิ่งที่เราเคยเห็นสีน้องกันมาแล้วนะครับผมตัวละครย้อมสีเช่นเคยเนาะยินดีต้อนรับนะครับผมตัวละครใหม่ของเซิร์ฟเกาหลีที่มีชื่อว่า น้อง ไวท์เดธ นะครับผมความสามารถของน้อง ไวท์เดธ นะครับผมก็คือเมื่อน้องทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าสกายแลนด์หรือว่าตกแลนด์มาร์คหรือว่าสกายแลนด์นะครับผมก็จะสร้างสภาพอากาศฝนตกหนักนะครับผมในสภาวะสภาพอากาศฝนตกหนักนี้เนาะศัตรูจะไม่สามารถป้องกันการอัญเชิญของเราได้ศัตรูจะไม่สามารถติด debuff ใส่เราได้อีกทั้งนะครับผมศัตรูจะไม่สามารถสร้างบล็อกพิเศษได้ เหมือนกับน้องคนนู้นเลยนะครับผมถ้ายังเหมือนไม่พอเนาะเมื่อเรานะครับผมตกไปยังสิ่งก่อสร้างนะครับของเราเนาะมีโอกาส 90% นะครับผมที่จะสร้างเมฆบนพื้นที่ใดก็ได้ถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่เราสร้างนะครับผมมีบล็อกพิเศษของศัตรูหรือว่าสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญอยู่เนาะก็จะถูกสลายหายไปนะครับผมเมื่อเรากด ตรงนั้นเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่ามันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าก็จะอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คถ้าเกิดว่าเป็นแลนด์มาร์คก็จะอัปเกรดเป็นสกายแลนด์นะครับผมพร้อมกับเพิ่มค่ามาทางคูณ8เนาะพอสร้างเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะโจมตีศัตรูเลยโดยก่อนที่เราจะดึงศัตรูมาตรงนั้นนะครับผมจะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นกระบอกก่อนโอ้โห มันจะ combo คอมจอยกับ เอ๊ะ เราก็เคยเห็นความสามารถนี้กันมาแล้วนี่ใช่ไหมงั้นก็ไม่ว้าวแล้วเนาะ โอเคความสามารถต่อไปนะครับผมป้องกันการโจรกรรม marble นะครับผม 75% แล้วก็เมื่อเราทำการทอยลูกเต๋ามีโอกาส 80% ที่จะเลือกเดินหน้าถอยหลังนะครับผมแล้วก็เลือกเดินไปในระยะที่เราถอยได้ส่วน จี้โวนะครับผมเป็นเมื่อเริ่มต้น turn นะครับผมมีโอกาส 90% warp ไปยัง 8 ช่องหน้าหลังช่องใดก็ได้เนาะพร้อมกับ ก่อสร้าง landmark คือทันทีนะครับ ก็มา combo กับความสามารถแรกนั่นแหละเนาะ แต่เป็นตัวละครที่น่าแปลกนะครับผมน้องเป็นถึงกับน้องเดทแต่ไม่มีความสามารถของเดทเลยเพราะว่าเขาให้ใส่แปนเดทเองนะครับผมงงมากตัวอื่นยังมีความสามารถของตัวเองเลยอ่ะน้องเดทอ๋อเป็นตัวละครที่มีจี้อยู่แล้วนะครับผมเขาก็เลยเลือกที่จะให้เรานั้นหาจี้มาเล่นกับน้องเองหรือว่าเราจะไม่เล่นน้องก็ได้นะครับเราจะเล่นน้อง มาโฮนี่ไม่ เฮอร์ไมโอนี่ก็ไม่น้องชื่ออะไรนะฮาร์โมนี่นะครับผมก็ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเรายังตัดสินใจไม่ได้นะครับผมดู costume น้องก่อนก็ได้เผื่อน้องโหดขึ้น costume น้องนะครับผมหลังจากที่มีความสามารถในการ warp 9 warp 8ช่องตอนเริ่ม turn แล้วเนาะก็ยังมีความสามารถในการป้องกันการโจมตีแบบ gyro นะครับผม 50% แล้วก็ป้องกันการเรียกของศัตรูเนาะ 10% จบ รวมถึงจบกับตัวน้องด้วยแต่ถามว่าสวยไหมตอบว่าสวยมากนะผมสีสวยมาก สีสวยกว่าสีชมพูอ่ะ ตัวอื่นที่เป็นสีชมพูก็ไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่นะครับผม ก็สวยอยู่แต่ไม่เป็นสีชมพูอ่ะอยากให้เป็นสีขาวมากกว่านะครับผมส่วนจี้ใหม่นะครับผมเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งจี้เนาะเป็นจี้ที่มีชื่อว่า แกนแม่เหล็กซากุระนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อใครก็ตามทำการก่อสร้างมีโอกาส 60% นะครับผมที่จะผุดบล็อกซากุระเนาะหน้าหลังที่ก่อสร้างนั้น1ช่องนะครับผมถ้าเกิดว่าเราหรือว่าศัตรูไปตกก็จะอัปเกรดพื้นที่นั้นเป็นแลนด์มาร์คของเราทันทีนะครับผม ความสามารถต่อไปนะครับผมเมื่อเราทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส 90% ที่จะโจมตีดู4ช่องหน้าหลังเนาะจัดงานโอลิมปิกด้วย จัดงานโอลิมปิกแล้วก็ดูด4ช่องหน้าหลัง โอลิมปิกปะเนี่ย ไม่มีนี่ เอ๊ะแปลกๆอ๋อมันไม่ใช่โอลิมปิกนี่มันแค่ดูด4ช่องหน้าหลัง แล้วการเป็นการดูด4ช่องหน้าหลังโดยที่ไม่ใช่ไจโรด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไจโรมันก็จะป้องกันได้ไงด้วยความสามารถไจโรแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ใส่การความสามารถในการป้องกัน 29% เขาไม่ใส่กันแล้วเนาะแสดงว่าเรามีสิทธิ์ที่จะโจมตีติดนะครับผมส่วนอย่างสุดท้ายเนาะเมื่อศัตรูทำการแจ้งเตือน victory นะครับผมมีโอกาส 95% ที่จะขังศัตรูไว้ในกรงทั้งหมด1ครั้งนะครับผม แค่นี้เลยเหรอ มีจี้กระจอก จี้กระจอกมากเลยอะ ทั้งตัวทั้งจี้นะครับผมดูวิธีการหากันหน่อยดีกว่าวิธีการหานะครับผมสะสมเนาะน้องดอกไม้ริมชายหาด S นะครับผมทั้งหมด30ใบเลยเหรอ เยอะไปป่ะ30ใบแลกตัวละครอีก30ใบแลก costume นะครับผม costume มี2เวอร์ชันความสามารถเหมือนกันแตกต่างกันแค่รูปร่างนะครับผมส่วนการหาน้องดอกไม้นั้นก็เปิดแพ็ค900ไปเลยนะครับผม900ได้3ใบ Pick up rate น้อง White Death ถ้าเกิดว่าโชคดีก็จะได้ White Death ไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าโชคไม่ดีก็สะสม30ใบแบบโบมโบม30ใบเหรอสุ่ม10ครั้ง แต่ในเนี้ยมันไม่ได้มีแต่น้อง White Death ไงมันไม่ได้มีแต่ดอกกุหลาบไงมันมีอย่างอื่นด้วยนะครับผมก็ นะ ส่วนซี่นะครับผมสะสมซากุระทั้งหมด6ดอกนะครับผมเพื่อเอามาแลกเป็นต้นหรือว่าช่อหรือว่ากิ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าได้กิ่งเนาะสะสมกิ่ง2อันนะครับผมเพื่อเอามาแลกเป็นต้นซากูนะครับผมส่วนต้นซากูก็สะสมไปเลย8อันเพื่อเอามาแลกจี้ที่มีความเกี่ยวข้องกับซากุระไม่ว่าจะเป็นแกนซากุระนะครับผมแปลน teleport ซากุระที่มันไม่ใช่ความสามารถ teleport นะมันเป็นความสามารถในการก่อสร้างสามหลังเฉยๆนะครับผมแล้วก็มีน้องโดรน drop ซากุระนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ใช่ซากุระแล้วนะครับผมแล้วก็ดอกกุหลาบเพชรฟ้าเนาะ นางฟ้านะครับผมหัวลุงแล้วก็บัตรเชิญปาร์ตี้ กุหลาบนะครับผมอย่างสุดท้ายเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้หมัด ไม่มีอะไรดีเลย มันเป็นอีเวนต์คั่นเวลาจริงๆนะครับผมเราอย่าไปเสียเพชรนะครับผมให้กับอีเวนต์แบบนี้เสียงสูง <coughs> เราอย่าไปเสียเพชรให้กับอีเวนต์แบบนี้เลยจะดีกว่าอ๋อมันมีส่งใบทองด้วยเหรอ ขอดูหน่อยซิถ้าเกิดว่าลุงส่งใบทองลุงจะได้มา1อันใช่ไหม มันเป็นประโยคคำถามนะครับผมลุงก็ไม่รู้เหมือนกัน คำถามก็คือส่งใบทองยังไงเพราะว่าฉันก็ไม่ได้ส่งนานแล้วน่ะ ใบทองส่งไงครับ ส่งนี้เหรอไม่ใช่อ่ะใบทองส่งไงอ่ะ กดนี้มันต้องขึ้นดิ เฮ้ยพวกเราส่งใบทองกันไงครับ ผมกดส่งใบทองไม่เป็น แล้วผมทำ quest ประจำสัปดาห์ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าผมกดส่งใบทองไม่เป็นน่ะ บ้าไปแล้วอเล็กแซง ยังกดใบทองไม่เป็นว่ะ ถ้าเกิดว่าใครทราบนะครับผมว่าวิธีกดใบทองกดไงนะครับบอกลุงด้วยกันแล้วกัน เฮ้ยมันจะไม่อยู่แถวนี้จริงเหรอ ถามจริง มันควรจะอยู่แถวนี้ดิ ไม่ใช่ ก็ อ๋อหรือว่าลุงต้องกดตรงนี้ก่อน แล้วก็กดออก แล้วก็ค่อยกด มันจะแตกต่างอะไรกันนะ เขาไม่มีให้ส่งใบทองแล้วเหรอ น่าแปลกนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรก็แล้วกันไม่ส่งก็ไม่ส่ง ตรงนี้ป่ะ เฮ้ยจริงๆด้วยไหนลองซิ นึกว่ามันจะเหมือนกับเซิร์ฟไทยส่งไปก่อน เอ๊ะนี่มันยังเล่นอยู่เหรอ เล่นอยู่อย่าไปว่าเขา เชิญพงเชิญเพื่อนอะไรก็ไม่รู้ ขอดูหน่อยนะครับไหน สิ่งที่ผมได้มาคืออะไร ขอดูหน่อยสิ มันจะอยู่ตรงที่6อันสุดท้ายจึ๊บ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 อันนี้เหรอ คิดว่าไม่น่าใช่นะ ไม่มีเลย โกหกกันไปเนี่ย หรือว่าเพื่อนต้อง accept ด้วยเพื่อนต้องตอบสนองเราด้วยเหรอ งั้นก็ไม่มีนะเพราะว่าเพื่อนเลิกเล่นไปแล้วนะครับผม แล้วเราจะมาหวังอะไรกับของฟรี3อันซึ่งวิธีการหาเนี่ยแสนยุ่งยาก เราก็ไม่ใช่คนดวงดีที่จะเปิดแพ็คเดียวแล้วก็ได้ตัวน้องมาเลยนี่ ถึงแม้เราได้ตัวน้องมายังไง มันก็ไม่ได้เล่นอยู่ดี เพราะว่าไปเล่นตัวละครประจำเดือนดีกว่าดีกว่าตัวละครย้อมสีตั้งเยอะ นี่คือการบูลลี่ขั้นสุดนะครับผม สุดๆอ่ะ สุดๆอ่ะไม่เห็นมีเลย โถอุตส่าห์ทำตั้งนานนะครับผมปิดคลิปเถอะไปลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมหากมีอะไรสงสัยก็สามารถถามได้ ในไลฟ์นะครับผมจะตอบไวกว่าในคอมเมนต์เนาะ จุ๊บๆครับ